จะขอเขาทีเขาก็ว่าเอาเราก็ไม่รู้จะพูดยังไง
แล้วตอนนี้มีรายได้จากทางไหน
ไม่มีเลย
เบี้ยคนพิการอย่างเดียว
ไม่ได้ค่ะหมอเขาบอกว่าเรายังเคลื่อนไหวอยู่
อ๋อไม่เบี้ยคนพิการก็ยังไม่ได้
ไม่
สวัสดีครับเราอยู่จังหวัดปทุมธานีอำเภอลาดหลุมแก้วนะครับเรามาช่วยป้าคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตอยู่คนเดียวแล้วก็พิการขานะครับมาดูว่าป้าแกเป็นยังไงนะครับโอ้โหไกลมาก ไกลมาก สวัสดีครับป้า สวัสดีครับสวัสดีครับ
หนูดีใจมากเลย
สวัสดีครับ
หนูดีใจที่พี่มา
อยู่กับใครเนี่ย
อยู่คนเดียวค่ะ
อยู่คนเดียวเลยเหรอ
อยู่กับแมว10 ตัว
อยู่กับ แมวกี่ตัวนะ
10 ตัว
10 ตัว
ปาด
ป้าดอยู่กับแมว10 ตัว
ไม่อะเพราะว่าแบบเราเคยเลี้ยงมาแล้วพี่สงสารเขา
อ๋อแล้วมีลูกไหม
จะพูดไงเอาตรงๆนะพี่
อ่า
มีแต่เขาก็ ไม่ได้อยู่แล้ว
ลูกไม่ได้อยู่ด้วย
เขาก็ คือเขามีครอบครัวแล้วเขาก็ไม่ค่อยมาใส่ใจอะไร
อ๋ออายุเท่าไหร่แล้ว
หนูละ
ลูก
30
30แล้วอ๋อ
30 แล้ว
มีกี่คนอ่ะ
คนเดียวค่ะพ่อเขาเสียไปนานแล้ว แล้วเขาก็ไม่ค่อยเอากับเราด้วย
อืม
จะขอเขาทีเขาก็ว่าเอาเราก็ไม่รู้จะพูดยังไง
อืม แล้วตอนนี้มีรายได้จากทางไหน
ไม่มีเลย
เบี้ยคนพิการอย่างเดียว
ไม่ได้ค่ะหมอเขาบอกว่าเรายังเคลื่อนไหวอยู่
อ๋อไม่เบี้ยคนพิการก็ยังไม่ได้
ไม่ เนี่ยค่ะพี่โทษนะคะ
<sighs>
อาที่ผ่า
แล้ว ไม่มีรายได้เหรอ
ไม่มี
แล้วเลี้ยงแมวเลี้ยงอะไรยังไงอยู่กินยังไง
ก็บางทีก็ขออาหารหมาบ้านน้องแต่หนูทำบัตรสวัสดิการ300อ่ะ
อ๋อ
เพิ่งจะใช้ได้4-5 ครั้งแล้วก็ไปเอาอาหารให้พวกเขา
อ่า
นั่นแหละพี่ได้จากทางนั้นนะบางทีก็ไปโรงพยาบาลก็ไปกู้ชีพบางทีก็ไม่มีตังค์ใช้
อืม
ไม่รู้จะพึ่งพาใครพี่หนูก็ไม่รู้จะทำยังไง
ใช่ไหม
ใช่ แล้วเนี่ยมันมีเดี๋ยวหนูให้พี่ดูนะ
ไม่ต้องจะเอาอะไรจะเอาอะไร
อ๋อไม่ค่ะหนูจะให้
อ๋อผ่าเข่า
อันนี้คือที่ผ่าพี่อันนี้ก็ต้องผ่า
เป็นอะไรครับ
กระดูกเสื่อมหมดเลย
อ๋อ
ข้างนี้ก็ต้องผ่าพี่
อืม
มันเหมือนมันโตไง
แย่จังเลยอ่ะ
ก็ไม่รู้ทำไงอะพี่แล้วก็
ก็ ผม เป็นกำลังใจให้พี่นะ
ค่ะขอบคุณพี่
แล้วก็เดี๋ยว
พอดีหนูชอบดูเพจพวกพี่ไงหนูเห็นพี่แบบช่วยเหลืออะไรเงี้ยหนูก็เลยลองพิมพ์เข้าไปดู
อ๋อ ครับ ก็ พอมี FC ที่เขาใจดีอยู่บ้างแต่ก็ไม่ต้องคาดหวังอะไร
ค่ะ
พอได้ค่าชูรสน้ำปลาเนาะถ้าเกิดมีการ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
บริจาค ให้พี่นิดๆหน่อยๆเดี๋ยวผมขอหมายเลขบัญชีพี่นะครับท่านใดที่ช่วยทำบุญให้พี่เขาเนี่ยนะครับผมไม่มีส่วนได้เสียแม้แต่บาทเดียวนะครับหากผม
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
มีส่วนได้เสียในบัญชีก็ ขอให้ผม มีอันเป็นไป นะครับก็ ใครที่ใจดีใจบุญก็เนาะ
ค่ะ
คนละ 20-30 บาทส่วนเบื้องต้นผมก็มีข้าวปลาอาหารแห้งเนาะนิดๆหน่อยๆครับพี่ผมเองก็ไม่ใช่คนรวยอะไรแล้วก็
ค่ะขอบคุณ
ทิ้งไว้ให้พี่ไว้ซื้อชูรสน้ำปลา นะครับ
ขอบคุณนะคะพี่ <chuckles>
ขอให้พี่โชคดีนะครับ
ค่ะ
ดูแลตัวเองด้วย
อันนี้ผ่ามานานแล้วเหรอครับ
ได้3เดือนค่ะประมาณ3 เดือนแต่หมอนัดอีกรอบหนึ่งหมอบอกว่าคือข้างในมันยังระบมอยู่อะค่ะมันยังไม่หายปกติอีก3เดือนครึ่งเขานัดเอกซเรย์ใหม่
อ๋อ อืม
ถ้าเรียบร้อยดีปกติเขาก็จะทำเรื่องผ่าตัดข้างซ้ายอีกข้างหนึ่ง เพราะต้องผ่าสองข้างเลย
อ๋อ ก็คือกระดูกเสื่อมสองข้างเลย
ใช่ค่ะกระดูกเสื่อมหมดเลย
โหดร้ายแท้ เป็นโรคกรรมพันธุ์เหรอครับหรืออะไร
<chuckles> ไม่ใช่ตอนแรกหนูเป็นรูมาตอยด์พี่แล้วน้ำ
โอ้รูมาตอยนี่มันจะ
หัวเข่าหนูเป็นหนองแล้วเขาดูดออก
รูมาตอยนี่
แล้วหนูเป็นความดันสูงด้วย
อืม
รูมาตอยนี่ถ้าเรารักษาทันก็
โรคเก่าเนาะ ได้ยินนานแล้วนะ
มัน โรคโบราณ
อืม
มันจะเป็นตามข้อ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นตามข้อ
เป็นข้อเวลาเรากินไก่กินต้มไก่ดิโอ้ปวดปวด
แต่ของหนูมันเป็นเหมือน มันเป็นหนองอะพี่
อ๋อ
ก็ไม่ได้รักษาไม่ได้กินยา
มันเป็นหนองแล้วก็เขาดูดออกทีนี้มันก็ไม่มีน้ำหล่อเลี้ยง
อืม แล้วเวลาไปโรงพยาบาลต้องไปยังไง
มัน ก็ไปกู้ชีพอย่างเดียวพี่ไม่รู้ทำยังไง
อ๋อกู้ชีพ
แล้วก็ไปตามมีตามเกิดอาศัยอบตเอาอะค่ะพี่
อืม
หมายเลขบัญชีของ พี่นะครับเป็นธนาคารกรุงเทพนะครับ
พี่สุนี
พี่สุนีนะครับใครที่อยากจะร่วมช่วยเหลือพี่เขาคนละ10 20 30ก็พอให้แกได้ประทังชีวิตนะครับต่อลมหายใจขึ้นไปอีกนะครับ ดูแลตัวเองด้วยนะเดี๋ยวผมต้องมีธุระไปต่อผมต้องไปชลบุรีต่อ
ค่ะ
นะครับ
พี่หนูขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะขอบคุณ
ครับสวัสดีครับ
ครับรักษาสุขภาพครับพี่
มากเลยนะคะ
ดูแลด้วย
ขอให้เพจพี่ดังๆดังๆยิ่งๆขึ้นนะคนติดตามเยอะๆค่ะ
<laughs> ครับผม ลาแล้วนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะพี่
สวัสดีครับ
ขอให้เฮงๆปังๆนะคะ
ครับ
ครับสวัสดีครับพี่
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ดีแน่ได้รับสิทธิ์คนละครึ่ง ใครแน่ก็ได้รับสิทธิ์เฮาชนะ